สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิกผมแท้กันนะคะ ตัวนี้นะคะที่พี่ปอเปิลกำลังถ่ายอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นงานนาโนค่ะลูกค้าเป็นงานวิกผมแท้ที่คุณภาพดีมากนะคะ เป็นงานที่สวยนี่เลย คือสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะม้วนเพิ่มได้ทำสีได้ทำได้หมดเลย นี่คืองานรุ่นพรีเมียมนะคะ รุ่นนี้จะขายอยู่ที่โปร 8,900 บาทนะคะ เป็นงาน วิกผมแบบด้านหน้าเนี่ยก็คือสามารถที่จะแสกกลางนะคะ ปัดข้างหรือว่า แสกข้างก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเองแล้วก็สามารถที่จะมัดรวบถักเปียอะไรได้เหมือนกับผมของเราปกติแหละ เพียงแค่มันทำมาในรูปแบบของวิกผมที่ ให้กับลูกค้าที่ อยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์หรือคนที่ไม่มีผมนะคะ ลูกค้าเราสามารถที่จะปรับขนาดรอบหัวได้ค่ะนี่เลย คืองานของเขาใส่ไปก็คือเราสามารถที่จะปัดซ้ายปัดขวาได้หมดเลยนะคะ นี่พี่ป๊อปเปิล รีวิวไลฟ์สดอยู่ที่หน้าร้าน ข้างบนนี้ก็จะเป็นงานนาโนที่เวลาเราสวมไปกับ หัวของเราเนี่ยคือมันจะมีความเป็นธรรมชาติที่สูงมากค่ะ ก็คือความหนาพอดีนะคะ ลูกค้าไม่หนาเกินไปเนาะแล้วก็เส้นผมนี่ก็คือเป็นผมแท้100%นะคะ ไม่ใช่ไหมผสมเนาะอย่างหลาย ๆ คนจะถามว่าพี่ป๊อปเปิลหนูเคยซื้อโดนแบบเวลาเรามาใช้งานมารีดมาม้วนเพิ่มมาอะไรเงี้ยมันจะเป็นฝอยๆ แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนพลาสติก อันนี้วิกผมร้านเรานะคะ ก็การันตีเลยนะคะ ในส่วนของคุณภาพนี่คือเรารับประกันคุณภาพอยู่แล้ว เป็นวิกผมแท้100%ไม่มีการผสมเส้นไหมนะคะ ลูกค้าใส่ไปก็จะเนียนแบบนี้ลูกค้าถนัดซ้ายขวาปัดไปได้เลย แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบนะคะ คือความเนียนของตัววิกเนี่ยมันเนียนอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดแต่งทรงผมได้ตามปกติเหมือนกับผมของเราเลย ทรงนี้จะเป็นสไลด์นะคะ ลูกค้าเนี่ยคือความยาวเขาจะอยู่ที่ 55 cm นะคะ ประมาณ 50-55 cm ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น สไลด์ยาวนะคะ สไลด์ก็คือมันถ้าเราใส่ไปกับตัวของพวกเราปกตินะคะ ก็จะ น่าจะอยู่ประมาณเสื้อในอ่ะก็คือความสไลด์ก็จะอยู่เลยเสื้อในลงมาอีกนิดนึงเนาะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ส่วนใหญ่วิกพวกนี้จะนิยมใช้ในกลุ่มของลูกค้าหญิงมากกว่านะคะ แล้วส่วนใหญ่เราก็จะเป็นคนที่เน้นการใช้งานที่แบบต้องใส่ทุกวันนะคะ ใส่ทุกวันแล้ววิกผมแท้ของเราเนี่ยคืองานมันเป็นงานที่เป็นงานพรีเมียมเน้นคุณภาพอยู่แล้วใช้ได้นะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ย2-3 ปีสระได้ทุกอาทิตย์ก็คือทำได้ทุกอย่างเลยความคงทนอายุการใช้งานเนี่ยก็คือลูกค้าที่เคยซื้อไปจากเราเนี่ยเขาก็จะใช้กันอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปี หมายถึงว่า 2-3 ปีเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเสียหายจะพังนะลูกค้าแต่เพียงแค่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นทรงใหม่เพื่อที่จะอยากได้ทรงใหม่หรือว่าอยากได้เป็นตัวใหม่ไปใช้งาน เพราะว่าเขามองว่า 2-3 ปี หรือบางคน 3 ปีนี่ก็คือมันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปแล้วนะคะ แล้วก็ อยากที่จะได้ชิ้นใหม่มาเปลี่ยนแปลง แต่ว่าบางคนเขาก็จะเก็บไว้ใช้ต่อก็คือไว้สับเปลี่ยนกันปกติค่ะเนี่ยคือรุ่นเนี้ยมันจริงๆอ่ะมีหลายแบบนะ แต่พี่ป๊อปเปิ้ลก็เอาทรงแต่ละแบบมาถ่ายให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนว่าเอ๊ะที่ร้าน Pople Wig เนี่ยนอกจากจะขายวิกผมหญิงชายที่เป็นใหม่แล้วเนี่ยมีผมแท้ไหมก็มีผมแท้นะคะ ในส่วนของวิกผมที่เป็นแบบสวมทั้งหัวนะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้ประมาณไหนก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะ 0818268893 จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้าน Pople Wig นะคะ ก็ที่หน้าร้านเราอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีนะคะ ตลาดยิ่งเจริญ 2 สมุทรปราการค่ะลูกค้า ใครที่อยากได้วิกผมสวยๆ ก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะนี่เลย ก็คืองานสวยๆ เราไลฟ์สดจากหน้าร้านเนาะก็คือปัดได้ทุกฝั่งนะลูกค้านะ เนี่ยความเนียนความสวยความเป็นธรรมชาติของเส้นผมก็คือสวย เพราะมันเป็นผมแท้นะเนาะมันก็คือสวยอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะทำสีทำอะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยค่ะลูกค้า นี่เลยสวยมาก